สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านของอาจารย์ณรีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้กลับมาพบกันในการทำคลิปดวงการงานการเงินความรักนะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ขออภัยมาช้ามากๆเลย <laughs> นะคะ ไปต่างจังหวัดซะหลายวันนะคะ เหมือนกับมีความวุ่นวายเข้ามาในชีวิตนิดนึงนะคะ วันนี้มาแล้วนะคะ มาทำ เอ่อ การอ่านดวงการงานการเงินความรักให้กับชาวลัคนาราศีตุลค่ะ มาลุ้นกันนะคะ ชาวตุลว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค พลังงานขึ้นมาแล้วนะคะ ชาวตุลนะคะ ใบแรก คุณได้ไพ่ของ Moon Rise นะคะ พระจันทร์ที่กำลังขึ้นนะคะ Cleansing นะคะ เป็นช่วงเวลาของ การเก็บกวาดสะสางงานนะคะ ทำความสะอาดในเรื่องราวของเอ่องานหรืออะไรที่มันยังติดค้างอยู่ปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ เหมือนกับจัดการให้เรียบร้อยนะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องส่งงานปิดงานปิดจ็อบอะไรบางอย่าง เคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ จะเป็นช่วงที่ต้องเคลียร์ให้เสร็จสิ้นภายในเดือนมีนาคมนี้นะคะ คุณจะสามารถจัดการได้สำเร็จนะคะ พลังงานใบที่สองนะคะ The Moon's Reflection นะคะ Accept responsibility ว้าว คุณกำลังจะได้รับการมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรบางอย่างนะคะ ที่มันดูมากขึ้นกว่าเดิม ยิ่งใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ การงานของชาวตุลน่าจะกำลังมีความก้าวหน้านะคะ ผู้ใหญ่ไว้วางใจกำลังมอบหมายงานสำคัญให้นะคะ มีหน้าที่มากขึ้น หรือบางคนกำลังก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งของ หัวหน้าผู้บริหารนะคะ มีหน้าที่ความรับผิดชอบที่มากขึ้น แล้วคุณก็เหมือนกับยินดีหรือรอคอยที่จะรับโอกาสนี้นะคะ แล้วคุณสามารถทำมันได้ด้วยตัวของคุณเองก็ได้นะคะ หรือผู้ใหญ่เห็นโอกาส ผู้ใหญ่เห็นความสำคัญ หรือว่าคุณอาจจะสอบเข้ารับราชการหรืออะไรบางอย่างนะคะ ที่เป็นสิ่งที่คุณแบบต้องการที่จะทำหน้าที่นั้นทำงานนั้นนะคะ จะสำเร็จลุล่วงนะคะ ชาวตุล โอ้ พลังงานใบที่สามนะคะ Moon Beams นะคะ โฟกัส นะคะ focusing เลยนะคะ กำลังโฟกัสกับอะไรบางอย่างนะคะที่มันเต็มไปด้วยความหวัง เต็มไปด้วยพลังใจนะคะ บางคนกำลังเหมือนกับโฟกัสกับงานงานใหม่ สิ่งใหม่ๆ การเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ที่มันท้าทายความสามารถของคุณนะคะ แล้วคุณกำลังเหมือนกับ เอ่อ ฝึกฝนตนเอง พัฒนาทักษะนะคะ หรือกำลังเร่งมือทำเพื่อให้สิ่งนั้นเนี่ยสำเร็จไปตามเป้าหมายที่คุณได้วางเอาไว้นะคะ หนทางมันเหมือนกับพาชาวตุลมาถึงจุดที่กำลังก้าวไปข้างหน้ามากขึ้นนะคะ แสดงว่ากำลังมีความก้าวหน้าอะไรบางอย่างที่ดีเข้ามาในชีวิตของชาวตุลแล้วค่ะ พลังงานของเลข Angel Number นะคะ หนึ่งห้าหนึ่งห้า ค่ะ Inner Wisdom นะคะ Your inner wisdom is your greatest power ไพ่กำลังบอกว่าพลังงานของความรู้ความสามารถหรือเซนส์ของคุณสติปัญญาของคุณนะคะ ชาวตุลทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะทำให้คุณสามารถมีพลังนะคะ สามารถที่จะทำสิ่งที่สำคัญให้สำเร็จนะคะ สามารถที่จะพาคุณไปสู่จุดที่มันก้าวหน้าของชีวิต พาชีวิตของคุณให้ไปสู่สิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ที่เจริญรุ่งเรืองที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ด้วยพลังความสามารถของคุณนะคะ ชาวตุลว่าใครที่สอบเข้ารับราชการหรืออะไรมาจะว่ากำลังจะผ่านแล้วนะคะ ชีวิตมีความก้าวหน้ามั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ กับพลังงานจากไพ่ทาโร่ค่ะ The Temperance นะคะ พลังงานของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่ดีนะคะ เป็นไพ่ประจำราศีธนูนะคะ The Temperance การเปลี่ยนแปลงที่ดีกำลังเข้ามาหาคุณโอกาสดีๆ จังหวะดีๆกำลังเข้ามาจริงๆนะคะ ใบแรกก็มาแล้วนะคะ Magician โอ้ มันเป็นพลังงานเดียวกันนะกับ Inner Wisdom นะคะ พลังงานของการเรียนรู้ พลังงานของการใช้ความรู้ความสามารถ ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ในการทำงานที่ยาก ทำงานที่สำคัญนะคะ ทำงานที่ท้าทายให้ประสบความสำเร็จ หรือได้เรียนรู้ มีโอกาสพัฒนาตัวเองในสิ่งใหม่ๆมากขึ้นนะคะ Magician ตรงนี้ หรือบางคนกำลังจะไปเรียนต่อไปทำงานที่ต่างถิ่นแดนไกลหรือเปล่านะคะ ต่างประเทศหรือเปล่า หกเหรียญค่ะ เหมือนได้รับโอกาสลู่ทางอะไรดีๆเข้ามาจริงๆนะคะ หรือโอกาสในการสร้างงานสร้างเงินสร้างรายได้สร้างธุรกิจอะไรบางอย่างนะคะ มีไพ่ของเก้าถ้วย อืม ชาวตุลคุณ สู้มาถึงจุดที่คุณสามารถที่จะมีทางเลือกทางออกให้กับชีวิตของคุณมากขึ้นแล้วนะคะ หรือคุณพัฒนางานพัฒนาฝีมือของคุณเนี่ย จนเหมือนกับตอนนี้คุณสามารถที่จะเลือกลูกค้าได้เลือกงานได้แล้วนะคะ อาจจะมีใครที่มาชักชวนคุณไปทำงานด้วยนะ เป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกอะไรใหม่ๆนะคะ ชาวตุลหรือว่าคุณเจอโอกาสอะไรบางอย่างที่มันเข้ามาเป็นช้อยเป็นออปชันให้กับคุณนะในช่วงเวลาเดือนมีนาคมนะคะ รวมถึงเรื่องความรักด้วยนะ คนที่โสดจะมีตัวเลือกมีช้อยเข้ามาแล้วนะคะ คนโสด ดูกันต่อค่ะ มีไพ่ของ The Hermit อืม คุณอาจจะได้รับการสนับสนุนนะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ ประทานในเรื่องของความรู้สติปัญญาความสามารถอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณเหมือนกับเป็นคนที่ มีวิสัยทัศน์นะคะ มีความรู้ความสามารถที่โดดเด่นขึ้นมานะคะ แล้วก็เหมือนกับเป็นที่น่าจับตามองมากๆนะคะ ในช่วงเวลานี้ได้ทั้งไพ่ Magician ได้ทั้งไพ่ของ The Hermit นะคะ ราชินีดาบ โอ้โห ชาวตุลพลังงานของคุณมาแล้วนะคะ ระดับของราชาราชินีดาบเลยนะคะ คุณกำลังจะต้องลุยกับงานหนักนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ท้าทายความสามารถของคุณมากๆก็ได้ แต่เหมือนกับคุณเต็มใจที่จะสู้นะคะ หรือบางคนเนี่ยก้าวขึ้นเป็นราชาราชินีดาบ ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งของหัวหน้าผู้ผู้บริหารนะคะ ที่คุณต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นจริงๆนะคะ พร้อมลุยนะ แล้วก็เหมือนกับมีเป้าหมาย มีอะไรบางอย่างที่คุณกำลังจะทำให้มันสำเร็จด้วยนะคะ สี่ถ้วยค่ะ สี่ถ้วยมากับอะไร สี่ถ้วยมากับสองถ้วย อืม ถ้าเกิดมันมาตรงนี้อาจารย์ว่าดีนะคะ ปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างที่เคยไม่เข้าใจกัน ไม่พอใจกัน หรืออะไรที่มันตกลงกันไม่ได้ หรืออาจจะมีคน เอ่อ ชวนคุณไปลงทุน ชวนคุณไปทำงานด้วยแล้วเขา offer อะไรบางอย่าง แล้วก็เรื่องรายได้เรื่องอะไรบางอย่างอาจจะยังไม่เป็นที่พอใจนะคะ แต่ว่าสรุปแล้วสองถ้วยสามารถกลับมาคุยกันใหม่ มาเจรจากันใหม่ แล้วให้ข้อตกลง ให้ข้อเสนอค่าตอบแทนหรืออะไรบางอย่างที่เป็นที่น่าพอใจนะคะ สองถ้วยตรงนี้ หรือความรักของชาวตุลที่อาจจะมีเรื่องราวระหองระแหงอะไรบางอย่าง ค่อยๆกลับมาปรับโหมดนะคะ ปรับเข้าสู่ความเข้าใจกันได้นะคะ สองถ้วย เดวิลค่ะ เดวิลมาพร้อมกับไพ่ของห้าเหรียญนะคะ อืม ชาวตุลสิ่งที่คุณอาจจะต้องระวังนะคะ อาจจะมีผู้ที่ไม่ค่อยหวังดีเท่าไหร่นะคะ อยากมาหวังผลประโยชน์อะไรจากคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ต้องคัดกรองคนที่เข้ามาอย่างดีนะคะ ระวังในเรื่องของพวกสแกมเมอร์ พวก เอ่อ อะไรนะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ พวกอะไรต่างๆนะคะ ที่เข้ามาหวังผลประโยชน์อะไรจากคุณ แต่ว่าเดวิลห้าเหรียญนะ ทำตัวน่าสงสารก็ได้นะคะ แต่จริงๆข้างในซ่อนความร้ายกาจเอาไว้นะคะ หรือเป็นคนใกล้ตัวเพื่อนร่วมงานญาติพี่น้อง ที่อาจจะเคยยืมเงินคุณแล้วไม่คืน เคยทำให้คุณเจ็บปวดแล้วกลับเข้ามาใหม่ทำตัวน่าสงสารมาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะชาวตุลนะคะ อาจจะต้องระวังนะคะ เพราะยังกลับมาเป็นเดวิลแล้วก็ห้าเหรียญอยู่เลยนะคะ มาเรียกร้องอะไรบางอย่างอยู่เลย อืม หรือใครที่เป็นคนรักเก่าแล้วพยายามกลับเข้ามาคืนดีนะคะ ก็อาจจะซ่อนความเป็นเดวิลของเขาทำตัวแบบห้าเหรียญทำตัวน่าสงสารนะคะ อาจจะยังไม่เหมาะนะคะ ที่จะดูเขาแค่ช่วงสั้นๆ แล้วตัดสินเขาว่าเขากลับมาดีกับเราแล้วนะคะ เพราะนั้นดูกันยาวๆนะ ทีนี้มาดูกันต่อค่ะว่าไพ่อยากให้บอกอะไรกับชาวตุลอีกบ้าง มีไพ่ของแปดดาบค่ะ อ่ะ ราชาดาบนะคะ อู้เมื่อกี้ก็ได้ราชินีแล้ว วันอันนี้ก็ได้ราชาอีก หกไม้เท้าค่ะ ราชินีถ้วยค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ อะไรหล่นเดี๋ยวขอดูก่อน มีไพ่ของ Tower นะคะ ราชินีเหรียญค่ะ สิบไม้เท้านะคะ มีไพ่ของเด็กถือไม้เท้าค่ะ Strength โอ้โห <laughs> ชาวตุลอาจารย์ว่าสถานการณ์ของคุณน่ะ มันดูแบบพลิกไปพลิกมายังไงก็ไม่รู้นะคะ Temperance ก็คือการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วคุณยังได้ไพ่ของ เอ่อ หกไม้เท้า อันนี้ชัยชนะ แต่ว่า Tower มันมีปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาแบบ ปุบปับฉับพลันนะคะ เพราะนั้นเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่ชาวตุลนะคะ แปดดาบ มันอาจจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่คุณไม่สามารถควบคุมมันได้นะคะ หรือคาดไม่ถึงเนี่ยเข้ามานะคะ แปดดาบที่อยู่เหนือ Tower เข้ามาทำให้เป็นอุปสรรคต่อเรื่องงาน ต่อเรื่องชีวิต ต่อเรื่องอะไรบางอย่างที่ที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลย ความลับอะไรบางอย่างมันเปิดเผยนะคะ ใครที่อาจจะไว้ใจคนรักของคุณนะคะ อาจต้องระวังนิดนึงนะคะ เขาอาจจะไปทำเรื่องที่ไม่ดีอะไรไว้แล้วอยู่ดีๆนะคะ Tower ความลับเปิดเผยขึ้นมา แต่ว่ามันเปิดเผยแบบ ระเบิดตุ้มๆเลยนะคะ อาจจะทำให้มีเรื่องมีปัญหานะคะ หรือเป็นคนใกล้ตัวที่คุณไว้ใจนะคะ ระวังมีปัญหาเรื่องการเงินด้วยนะ เพราะเมื่อกี้ Devil แล้วก็ไพ่ห้าเหรียญนะคะ มันบอกถึงปัญหาการเงินการถูกหลอกถูกโกงนะคะ หรือใครที่อาจจะไว้ใจลูกน้องมากเกินไปนะ Tower เกิดขึ้น เจออะไรบางอย่างที่ทำให้ความลับเปิดเผยนะคะ ทำให้คุณได้รู้ถึงปัญหาอะไรบางอย่างที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนนะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ ปัญหาตรงเนี้ยมันจะไม่สามารถยับยั้งชาวตุลได้นะคะ สิบไม้เท้า มันอาจจะเข้ามาเป็นอุปสรรคชั่วคราว แต่ว่าคุณจะค่อยๆเติบโตจากมันนะคะ เด็กถือไม้เท้าค่อยๆเริ่มต้นใหม่ แล้วมันทำให้คุณเนี่ยเข้มแข็งขึ้นกว่าเดิม แล้วคุณก็จะคุมสถานการณ์ได้ในที่สุดนะคะ เพราะนั้นไพ่ถึงได้บอกว่าชาวตุลนะคะ ใช้สติปัญญา ใช้ความหนักแน่น ใช้ความอดทนนะคะ แล้วคุณจะมีชัยชนะนะคะ หกไม้เท้า ในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคอะไรที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีจริงๆนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ พลังงานของราชินีเหรียญนะคะ การเงินเนี่ยมันจะมีจุดอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณปังได้รับเงินก้อนใหญ่มีเงินก้อนเข้ามา แต่ต้องระวังนะคะ อาจจะมีเรื่องที่ทำให้ต้องเสียเงินไปนะคะ Tower นะคะ เพราะนั้นวางแผนการใช้เงินดีๆ แล้วก็อย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปนะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ ระวังในเรื่องของ เอ่อ โรคเก่าอะไรบางอย่างกำเริบนะคะ ระวังการหกล้มนะคะ ระวังบ้าน tower นะคะ เกี่ยวกับฟืนไฟนะคะ ไฟฟ้าลัดวงจร ลัดวงจรต้องระวังเอาไว้นะคะ แต่เรื่องสุขภาพของคุณนะคะ ไพ่สรุปคือ Strength นะคะ ใครที่มีปัญหาสุขภาพจะค่อยๆดีขึ้นกลับมาแข็งแรงมากขึ้นนะคะ หรือว่าการที่มันมีปัญหาสุขภาพขึ้นมาปุบปับฉับพลันนี่แหละที่มันทำให้คุณกลับมาดูแลกลับมารักตัวเองแล้วก็กลับมาทำให้ตัวเองเข้มแข็งขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ ชาวตุลนะคะ อารมณ์แบบนี้ เดี๋ยวอาจารย์ดูโชคลาภให้นะคะ โชคลาภกับการเงินของชาวตุล มีไพ่ของสิบดาบ บางคนไม่ได้ถูกมานานแล้วใช่ไหม <laughs> บางคนเฉียดไปเฉียดมานะคะ เก้าไม้เท้า สองไม้เท้าค่ะ บางคนถูกแบบสองตัวไม่ค่อยถูกรางวัลใหญ่ๆใช่ไหม Judgment นะคะ มีไพ่ของห้าถ้วยค่ะ อืม ช่วงมีนาคมอาจจะยังไม่ค่อยมีโชคใหญ่นะคะ โชคเล็กโชคน้อยนะคะ อาจจะพอได้อยู่นะ ราชาเหรียญค่ะ อาจจะมีโชคจากการงาน โชคจากลูกค้านะคะ โชคจากผู้ใหญ่นะคะ ให้งานสำคัญนะคะ งานที่เป็นเงินก้อนใหญ่ๆนะคะ มีไพ่ The Lovers โชคจากคนรักก็ได้นะคะ มีไพ่แฮงแมน หรือโชคจากการขายอสังหาริมทรัพย์ ขายอะไรบางอย่างที่คุณรอคอยมานานที่มันยังขายไม่ได้นะคะ มีโอกาสที่จะขายได้ หนึ่งไม้เท้าค่ะ แล้วก็อัศวินเหรียญนะคะ โอ้โห การเงินของชาวตุลนะเดือนนี้นะคะ เหมือนกับมันได้มามันใช้ไปมันมีเรื่องต้องใช้จริงๆนะคะ ใครที่เหมือนกับ รอเคลียร์หนี้สินอะไรบางอย่างจะได้เคลียร์นะในช่วงเวลานี้นะคะ เหมือนกับคุณรู้สึกว่าอยาก มีอิสระแล้วนะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ อยากเคลียร์หนี้เคลียร์สินแล้วก็เหมือนกับทำงานหาเงินแล้วก็ใช้เงินอย่างสบายใจมากขึ้นนะคะ หรือปิดหนี้ที่คุณอาจจะกู้ทำธุรกิจอะไรบางอย่างมาได้นะคะ ในช่วงเวลานี้นะ เพราะนั้นถ้าเกิดมันมีหนี้สินมีอะไรนะอาจารย์ว่าเกณฑ์ที่คุณจะเสียเงินมันมีเนี่ย คุณรีบจ่ายหนี้ปิดหนี้ให้ให้หมดก่อนก็ดีนะคะ หรือซื้อประกันอะไรบางอย่างไว้บ้างนะคะ ประกันอัคคีภัยหรืออะไรบางอย่างไว้นะคะ เพราะว่าไพ่ Tower ขึ้นมาระวังฟืนไฟเอาไว้ด้วยนะคะ ระวังอุบัติเหตุไว้ด้วย ขอดูบทสรุปให้กับชาวตุลนะ อัศวินไม้เท้านะคะ งานยังเดินหน้าต่อค่ะ ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งชาวตุลได้นะ แปดเหรียญค่ะ แปดถ้วยค่ะ Justice ว้าวพลังงานชาวตุลมาปิดท้ายกันเลยนะคะ ว้าว The Star ค่ะ พลังงานดีนะคะ ปิดท้ายนะ บทสรุปของชาวตุลในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ถึงแม้ว่าอุปสรรคจะเยอะนะ แต่ว่าสุดท้ายแปดถ้วยคุณจะหลุดพ้นนะคะ คุณจะแก้ไขปัญหาอุปสรรคตรงนั้นให้ลุล่วงมาได้นะคะ รวมถึงเรื่องปัญหาการเงินของคุณด้วยนะ สรุปสุดท้ายการเงินนะคะ แปดเหรียญนะคะ กลับมาดีนะคะ จากความสามารถจากศักยภาพของคุณ จากการทุ่มเทในการทำงานในการลงทุนทำอะไรบางอย่างของคุณนะคะ หรือถ้าเกิดมีคดีความมีอะไรนะ พลังงานชาวตุลมาแล้วนะคะ จะได้รับความยุติธรรมนะคะ หรือได้รับค่าชดเชยค่าเสียหายอะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวข้องกับคดีความด้วยนะคะ หรือมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากขึ้นนะคะ Justice นะคะ อาจจะเหมือนกับสามารถที่จะสอบผ่านนะคะ เลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นสอบสอบเข้ารับราชการนะคะ หรือเป็นลักษณะของได้รับการแต่งตั้งตำแหน่งตำแหน่งที่ใหญ่โตขึ้นกว่าเดิม เพราะว่า Justice มาพร้อมกับ The Star นะคะ โดดเด่นนะคะ ความสามารถโดดเด่นได้รับการโปรโมทนะคะ เป็นเดือนที่ชาวตุลสามารถที่จะสร้างชื่อเสียงสร้างผลงานให้กับตัวเองด้วยนะคะ The Star นะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับพวก อินฟลูเอนเซอร์ นะคะ งานออนไลน์นะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จโด่งดังแล้วนะ อาจจะมีคลิปแจ้งเกิดหรือมีอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณเป็นที่รู้จักนะคะ The Star กับ Justice นะคะ ขอให้มงมาลงที่ชาวตุลนะคะ เพราะเหนื่อยกับชีวิตมามากๆนะคะ ส่งกำลังใจไปให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วย กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจกับช่องของอาจารย์ณรีกันด้วย ไว้กลับมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ